แมงกะพรุนราดน้ำจิ้มสุดแซ่บ พริกเขียวพริกแดงตามชอบ1ถ้วย กระเทียมครึ่งถ้วย หรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ รากผักชีไม่มีไม่ใส่ ตบท้ายด้วยขิงสด 4-5 แว่น เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ปั่นให้ละเอียด เทลงถ้วยเตรียมปรุงรส ปรุงรสตามใจชอบ เอาแบบที่เราชอบเลยนะคะ ผงชูรสไม่มีไม่ใส่แต่จะไม่นัว ใส่น้ำปลาอย่างดีโซเดียมต่ำ ใส่เยอะแล้วเค็มแก้ได้ด้วยการเติมน้ำ ใส่น้อยแล้วจืดแก้ได้ด้วยการเพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกค่ะ น้ำมะนาวสด 10 ลูกใส่ลงไปค่ะ บีบด้วยมือไม่ไหวต้องใช้เครื่องช่วย เทลงไปรวดเดียวได้เลย น้ำตาล 5 ช้อนโต๊ะลงในหม้อ ใส่น้ำเล็กน้อย ตั้งไฟ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย คนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสชาติ แซ่บถูกใจแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้น เตรียมราดลงแมงกะพรุนของเราได้เลย แมงกะพรุนล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปลวก อย่าลวกนาน เพราะมันหดลงเหลือเล็กนิดเดียว ราดน้ำจิ้มให้ฉ่ำๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำจิ้มสูตรนี้สามารถนำไปจิ้มกับอาหารทะเล เป็ดย่าง ไก่ย่าง ไก่ต้ม หมูตุ๋น จะจิ้มกับอะไรก็อร่อยที่สุด มาแซ่บด้วยกันจ้า